ฝนตกทั้งวัน ชุ่มฉ่ำแต่เฉอะแฉะ เสียงจากสวนจันทร์ วันละ 5 นาที วันจันทร์ที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ยังอยู่ในช่วงสัปดาห์วันคืนแผ่นดินให้ป่าของมูลนิธิสื่อตะวัน เป็นกิจกรรมประจำปี ที่กำหนดเอาไว้ ให้กรรมการมูลนิธิสื่อตะวัน ทุกยุคสมัย ได้ถือปฏิบัติตลอดไป ตามนโยบายที่มูลนิธินี้จะชวนผู้คนบนโลกทำสิ่งที่ดีที่สุดของมนุษยชาติ ซึ่งปกติทั่วไป คนก็จะเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องที่ยากเย็นแสนเข็ญที่สุด แต่เราจะชวนทำด้วยวิธีที่มันง่ายดาย สะดวกสบายที่สุด คือชวนกันร่วมกุศล คนละ 1 ไลก์ 1 แชร์ และ 1 บาท ซึ่งไม่เกินความสามารถของใครเลย ถ้าเพียงแค่มีน้ำใจใคร่จะทำ ซึ่งก่อนเขาจะมีน้ำใจใคร่จะทำนั้น เขาย่อมจะต้องเห็นก่อนว่าการคืนแผ่นดินให้ป่า ดีกว่าคืนป่าให้แผ่นดิน <laughs> คือการพื้นที่สำหรับให้ต้นไม้ได้อยู่อาศัยไปตราบนิจนิรันดรชั่วฟ้าดินสลาย ดีกว่าการปลูกต้นไม้ลงบนแผ่นดินที่ใครก็ไม่รู้เป็นเจ้าของ และลูกหลานคนรุ่นหลัง เขาจะยังรักษาต้นไม้เอาไว้หรือเปล่า ดังนั้นการคืนป่าให้แผ่นดิน จึงยังดีหรือยั่งยืน มั่นคงถาวร ตราบนิจนิรันดร สู้การคืนแผ่นดินให้ป่าไม่ได้ เพราะการคืนแผ่นดินให้ป่าก็คือการคืนพื้นที่ คืนสเปซให้กับธรรมชาติป่าไม้ ไป on time คือนิรันดร ทุกยุคทุกสมัย ชนิดที่แม้แต่ไม่ต้องไปปลูกธรรมชาติ ป่าไม้เขาก็จะเกิดขึ้นมาเองได้ตามธรรมชาติของเขา คนก็แค่เป็นผู้เฝ้า เป็นผู้ดูแลรักษา นี่คือแนวคิดของเรา คือปณิธาน คืองานที่เราชวนกันทำ แค่คนดีคนมีปัญญาเขามาได้ยินได้ฟัง แล้วพิจารณาด้วยสติปัญญาที่ปราศจากอคติ คือไม่ได้มามองแค่ฐานะของคนชวน แต่มองลงไปตรงสิ่งที่ชวนกันนั้น ว่ายังไงยังไงมันก็เป็นเรื่องที่ดีงามจริงยิ่งกว่าเรื่องไหนๆในโลก และเรื่องการกอบกู้ฟื้นฟูธรรมชาติที่คนทั้งโลกมองว่ามันเป็นเรื่องยากเรื่องใหญ่นั้น อันที่จริงถ้าแค่เราร่วมด้วยช่วยกัน คนละ 1 ไลค์ 1 แชร์ และ 1 บาท มันก็กลายเป็นแค่เรื่องเล็กๆ และง่ายๆ ทั้งเป็นเรื่องที่สนุกสนานอย่างได้ นี่แหละคือแนวคิดที่ผู้ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวันกำหนดเอาไว้ วางรูปแบบเอาไว้ และก็ทำให้เป็นตัวอย่างเอาไว้สำหรับกรรมการทุกยุคทุกสมัย จะเอาไปชวนผู้คนบนโลกตลอดไปครับ